ไปเลยลูกไปสิเดินมาเลยค่ะ น้ำกระท่อมนะ
<laughs>
โอ้น้ำท่อมเดินมาเลยลูกเดินมา น้ำท่อม บอสไปไหนอ่ะ ไปเร็ว เอามา
เอาน้ำนี่เป็นน้ำอ้อยใช่ไหมครับนารา
น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อยกับน้ำเปล่าแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวที่จะเลี้ยงด้วยใช่ไหมครับ ให้กับน้องๆแล้วพ่อแม่พี่น้องแถวนี้นะครับ นะครับนาราเครปกะเทยนะครับ เซเลบใน TikTok นะครับเซเลบใน TikTok นะครับน้องนาราเครปกะเทย นะครับใจบุญครับน้องคนนี้ใจบุญมาก นาราเครปกะเทย เอาน้ำอ้อยมาแจกนะครับ น้ำอ้อยมาแจกนะครับ นะครับน้ำใจ น้ำใจเอกชัยก็รับไปเหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ จ้า จ้า
พอหมดแล้วที่เหลือไปเอาก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะเหมาแล้ว
จ้า ก็มีก๋วยเตี๋ยวเหมาแล้วนะครับมีเหมาแล้วด้วย